สวัสดีครับ พบกับ TeacherFirst FC และวันนี้เราก็จะมาทำผัดผักบุ้งไฟแดงครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ โอเค อยากกินผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ ก็ไปหาวัตถุดิบง่ายๆในตลาดนะครับ จากนั้นครับเราก็จะต้องใส่ด้วยพริกกับกระเทียมที่เราเตรียมเอาไว้ พริกกับกระเทียมนะครับ เพื่อให้ได้รสชาติแห่งความเผ็ดนิดๆหน่อยๆอ่าอ่าดูนะครับ พริกกับกระเทียม ก็ต้องคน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  เพื่อให้ได้กลิ่นหอมนะครับ ของพริกกับกระเทียม โอเคนะครับ รอให้อ่ากระทะมันได้กลิ่นของพริกกับกระเทียม แล้วเราก็จะใส่อะไรลงไปครับ ใส่ตัวผัดผักบุ้งก็คือ morning glory morning glory ลงไป นี่นะครับ สิบ บาทนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ พอกระทะได้แล้วเนาะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะครับอืมนะก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปเห็นไหมแล้วทำให้ผักสุกนะครับทำให้ผักสุกด้วยการนะเพิ่มไฟนิดหน่อยนะครับ ใส่ oil sauce ลงไปครับ น้ำมันหอย อืมนะนี่ผักก็จะเริ่มสุกนะครับ ผักก็จะเริ่มสุกเห็นไหม sugar นะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยตัวน้ำปลานิดหนึ่งรอจนผักสุกนะครับ รอจนผักสุก เห็นไหมหายหดไปนิดเดียวเองนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับนะครับ ก็คือนี่ครับ crispy pork ใส่ลงไปนะครับ หมูกรอบ แค่นี้เองเห็นไหมเมนูง่ายๆ สไตล์คนอยู่หอ อยากกินก็ต้องกินครับ ซื้อเองก็ สามสิบสี่สิบ นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ จากนั้นลดไฟครับ อ่า ลดไฟแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าผลงานชิ้นโบแดงของเราเป็นยังไง คือเราเน้นผักอะเนาะ เราก็ไม่ต้องอะไรเยอะ อืม คือพริกกับกระเทียมผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ผมก็ไปซื้อร้าน ร้านข้าวขาหมูนะครับ แล้วก็ไปหยิบมาเพื่อที่จะทำการนะครับ นี่ Morning Glory อื้อหือ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ นะ ง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ผัดผักบุ้งไฟแดง สวัสดีครับ